ฮัลโหล แฟนไม่ยอมถ่ายรูปให้ ไม่ยอมถ่ายวิดีโอให้ ก็เลยกลายเป็นว่า ต้องต้อง เป็นคนถ่ายให้ลูกกับแฟน แทนที่เขาจะมาถ่ายรูปให้เรา เราก็เลยต้องไปนั่งถ่ายให้เขา แต่เขาก็ไม่ให้ถ่ายตรงๆหรอก เพราะว่าไม่อยากเข้ากล้อง ก็เลยถ่ายแต่ข้างหลัง วันนี้จะพาไปดูหมูจ้ะ Heute wir gehen zu Schwein Schwein วันนี้จะพาไปดูหมูนะจ๊ะ
Es war original.
อ๋อ โอเค อันนี้เขา อาหาร อาหารม้า อาหารไอ้ วัวอาหารควายเขาจะแพ็คไว้แบบนี้ค่ะ ก็เขาจะมีอาหารให้ อัดเลี้ยงเขาทั้งปีเลย เมืองไทย อยากหน้าหนาวก็เผาฟางกิน แต่อันนี้เขาจะเกี่ยว ใช้รถเกี่ยวหญ้าแพ็คไว้ กินเป็นปี กินเป็นปีก็ไม่หมดนะคะ อันนี้ไอ้ ไร่ไร่เกี่ยวกับไอ้ อ้าว ไม้ฝรั่งได้นั่นมองหัน เห็นเป็นถุงยางคลุมนั่น ถ่ายให้เบิ่งเล่นจ้ะ แฟนกับลูกเดินไปก่อนนะ ถ่ายบ้านเมืองให้ดูจ้า ไม่ได้หมุนกล้อง ฟาร์มหมูจะพามาดูหมู เยอะจังเลย Wir kann laufen dahin. Vor bisschen Sport.
Ja, dann komm, geh mal
Vor guter Luft. Nicht wohn only House, House.
Das Haus.
โอ้ยถ่ายหมูให้ดูเล่นจ้า Ja, ja, wir gehen da way. โอ้ย viele viele เยอะมากๆจ้ะหมู อุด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  โอเค wir gehen dahin. Schweine หมูจะหมู อุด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  Pork pork หมูหมู ภาษาไทยเรียกหมู ภาษาอังกฤษ pork ภาษาเยอรมันเรียก Schweine Schweine เนี่ย Schweine accent ไม่ถูกก็ผิดเพี้ยนเป็นไอเป็นอันอย่างอื่นอีก Schweine หมูจ้ะ อุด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 
Ist ja gut.
โอ้ sehr schön wunderbar sehr schön viele viele
Oh ja, reicht.
เยอะมากๆเลยจ้า หมู
Hast du gesehen? Ins Ohr gebissen. Hast du gesehen, Jonas?
ฮัลโหล <laughs> How from Chavan อ๋อเนาะไอ Schwein เนี่ยอ๋อเนาะ
Nein, da.
อ๋อ
Das ist vom Schaf.
อ๋อโอ้ย good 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 hat ไอเวีย hat ไอ under เมียยายาไอเวีย warte wir ไอ machen Video for ไอ Schaf jetzt machen aus Schwein machen Schwein fertig Schweine fertig und kann Video für andere mehr. Gut gut Sehr schön นะ viele viele
Ja, schöne Schweine.
อู้ยเยอะมากๆเลยจ้า หมู หมูเยอรมันจ้ะทำไมมันเป็นลายเหมือนหมูป่าเลยเนาะ Darling in Thailand อ่า Farbe ไอ้ nicht nicht selbe in Deutschland
Ja, hier verschieden. Gibt verschiedene Farben.
Farbe nicht selbe.
In Deutschland, Deutschland gibt auch weiße Schweine.
Ah, Deutschland has ein white color oder nicht?
Auch.
อ๋อ
Deutschland hat alle.
โอ้ หมูบ้านอัน ทางนี้ผัดเป็นสีอัน น้ำตาลสีลายๆด่างๆไหม
Ein Stück weiter.
ถ่ายให้พี่น้องดูเล่นจ้า หมูเยอรมันจ้ะหมูเยอรมันมันเป็นสีแบบนี้ละจ้ะ หมูเมืองไทยมันจะเป็นสีขาวเนาะ สีขาว กับออกสีดำๆเนาะหมูป่าสีดำทางนี้เหรอว่าเป็นสีน้ำตาลสีลายๆสวยงามจ้ะหมูจ้ะหมูสวยงามมากๆเลยจ้า Sehr schön. Viele, viele Schweine. หมูจะหมู Pork Pork โซเฟีย Viele, viele Schweine. หมูเยอะมากๆเลยจ้าเอาภาพสวยๆมาให้ดูเล่นนะจ๊ะ ช่วงนี้อ่าที่ป่าก็มีเห็ดเหมือนเดิมละจ้ะแต่ไม่ได้ไปหาเห็ดหรอก วันนี้พามาดูหมูจ้ามื้อนี้พามาเบิงหมูเด้อจ้ะพี่น้องเด้อถ้ามีอีหยังสวยๆงามๆก็จะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องก็ให้กำลังใจแน่เด้อจ้ากดถูกใจกดติดตามให้แน่เด้อจ้าเด้อ อืมเสียเจิญ งามแต่น้อนี่เนาะ สีลายน้ำตาล หลายคัก โอ้ย หมูเมืองนอกมันก็เป็นจังซี่ล่ะจ้า นี่ก็ตัวใหญ่ๆ หลายคักงามเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยหมูสีน้ำตาลสีลายๆ เพิ่งจะเคยเห็นนี่ล่ะจ้ะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยเนี่ย สีลายสีน้ำตาล หมูโดดกินขี้ดิน ช่วงนี้ไข่อยู่เป็นอัน มีไอ้ ต้นไอ้ไม้เขียวๆมีหญ้าให้กินแน่ เออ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 ลูกห้องแล้ว <laughs>
Also das reicht auch rüber.
โอเคโอเค โอ้ แฟนกับลูก เอิ้นให้กลับบ้านแล้ว ถ้ามีคลิป งาม งามงามสนุกสนานน่ากินน่าอร่อย เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง หมูงามคักอันนี้สีสีขาวปนสีดำอันนั้นสีน้ำตาลปนสีขาว
Das jetzt machen. Das Wolfengar. Das mit Wolfengar.
หมูงามๆจ้า หมูงามคักพี่น้องเลย
Weißt du?
เชิญนะชวาน
Das war die
พอก ชวายเนี่ย ชวายเนี่ย หมูจะหมู พอก อุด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  ป้านี่ก็เล่นเบบี้